ผมเริ่มทำงานที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ถึงวันนี้ก็ สี่สิบ ปี โดยครั้งแรกที่บรรจุเป็นเจ้าที่ส่งเสริมอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์อำเภอเมืองลพบุรีเป็นจังหวัดบ้านเกิด ก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่นิคมสหกรณ์ชัยบาดาล หลังจากนั้นก็สอบเปลี่ยนสายงานเป็นนักวิชาการสหกรณ์นะครับ ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์อำเภอเมืองศรีสะเกษ จับพลัดจับผลูนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เลยขอย้ายมาอยู่เป็นกลุ่มสรรหาและบรรจุแต่งตั้งกองการเจ้าที่ใช้ชีวิตอยู่กองการที่นี่ยี่สิบกว่าปีจนได้ไต่เต้าเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สองเจออะไรต่างๆค่อนข้างที่มีประสบการณ์ในส่วนของพื้นที่สองค่อนข้างเยอะได้ย้ายมาอยู่กองการที่อีกตอนนี้ก็คือมาเป็นผอ.กองอยู่ สี่ห้า ปีนะครับก็อยากจะเอาความรู้เนี่ยมาใช้ในด้านการส่งเสริมสหกรณ์ก็ขอไปเป็นผู้ตรวจราชการกรมเป็นอยู่ได้ปีครึ่งนะฮะผู้บริหารบอกว่าให้มาช่วยที่สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์นะครับผมเคยทำงาน เอช อาร์ เอ็ม ไปอยู่ เอช อาร์ ดี อีกหลังจากนั้นท่านผู้บริหารก็บอกว่าอยากจะให้มาช่วยงานของกองพัฒนาสหกรณ์ภาคการเกษตรทำงานสนับสนุนการพัฒนาสหกรณ์ในส่วนภูมิภาคก็อยู่ได้ปีเศษได้รับการโปรโมทให้ขึ้นเป็นรองอธิบดีนี่คือชีวิตราชการที่ผมทำงานมาครับถึงแม้ผมจะเกษียณอายุราชการไปแต่ผมเชื่อหัวใจผมยังอยู่กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ถ้าเรารักในงานที่ทำเนี่ยผมว่ามันจะทำให้งานเหล่านั้นไม่เป็นเรื่องยากนะครับถึงเราจะลำบากเราจะเหนื่อยอย่างไรนะครับขอให้มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีความรับผิดชอบคำนึงถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมอันนี้เป็นคติประจำใจที่ผมใช้ตั้งแต่วันที่ผมรับราชการวันแรกผมเชื่อว่าสิ่งนั้นนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองเราให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดชีวิตราชการความน่าเชื่อถือของตัวเราต่อองค์กรเรา มันจะทำให้การทำงานเราจะง่ายขึ้นส่วนประการสุดท้ายนะครับเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วเราต้องก้าวให้ทันความเปลี่ยนแปลงและปัจจุบันมันพัฒนาไปถึงระบบ เอ ไอ เนี่ยเราสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาช่วยงานเราให้คล่องตัวขึ้นการที่จะให้สหกรณ์เข้าปฏิบัติตามเนี่ยมันต้องสร้างความศรัทธาให้เกิดกับตัวเรากับองค์กรแล้วเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทางท่านอธิบดีวิสิตศรีสุวรรณนะครับที่เป็นผู้บังคับบัญชาขอบคุณ ผู้ร่วมงานขอบคุณผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็น้องๆนะครับที่ทำงานเคียงข้างกันมาตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนกันมาจนทำให้ผมมายืนอยู่ณจุดนี้ได้ก็อาจจะมีบ้างที่ทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจซึ่งอาจจะเกิดด้วยกายวาจาใจผมก็ดีนะครับผมก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับได้ช่วยทำงานให้กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกๆคนครับรักทุกคนนะครับ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมีค่ามากกว่าใคร ในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงพอต่อหัวใจ ของฉัน อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่กับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ ไม่ต้องงามด้วยแสงใดส่องมา ก็ล้ำค่ากว่าใคร อยากซับน้ำตา ให้ใครร้าวรอน ให้เพลงบทนี้นั้นช่วยกล่อมนอนเป็นแรงใจของฉัน วัน ใหม่อยากให้รู้ว่าเธอคือความหมายให้คนหนึ่งคนนี้อยากหายใจ เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมีค่ามากกว่าใคร ในความเล็กน้อยที่เป็นเธอนั้นยิ่งใหญ่ เพียงพอต่อหัวใจ ของฉัน อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่กับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ โอ้ ไม่ต้องงามด้วยแสงใดส่องมา ก็ล้ำค่ากว่าใคร เติมเต็มทุกความหวัง แม้ไม่มีลำแสงใดส่องมา แม้ไม่งามเท่าแสงดาวบนฟ้า ก็ล้ำค่ากับฉัน
หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไลๆถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ